ครับ สวัสดีครับ อู่ TDN Racing Shop ศาลายานะครับ วันนี้เรามา อธิบายนะครับ ว่าทำไมใส่บล็อกการ์ดไปเพื่ออะไรนะครับสำหรับเครื่องยนต์ 4N15 นะครับ ใน New Pajero หรือ Triton นะครับ เครื่อง Miver นะครับ 2.4 ดีเซลนะครับ ก็ทางอู่เรานะครับ เราก็จะใส่บล็อกการ์ดแก้น้ำดันนะครับ นะฮะสังเกตดูนะครับบล็อกการ์ดแก้น้ำดันนะครับ นะฮะ ก็เดิมๆนะฮะเดิมๆก็ตรงที่ผมตีขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่มีเลยนะครับ ก็จะเป็นโล่งๆ เป็นน้ำวิ่งเต็มนี่เลยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เหมือนคล้ายๆกับพวกตระกูลรถ Honda นะฮะ ซึ่งในกรณีน้ำเนี่ยครับเขา วิ่งอยู่นะครับ ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยเป็นระเบียบสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยนะฮะเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องตีบล็อกการ์ดนะครับหนึ่งเลยนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ดูที่ประเก็นฝาสูบนะครับ อันนี้คือประเก็นฝาสูบเดิมนะครับ น้ำเขาก็ ถ้าในกรณีประเก็นอยู่อย่างนี้นะครับ น้ำเขาก็จะวิ่งอยู่รอบๆนะครับ เนี่ยฮะที่ขาวๆนี่ก็คือน้ำวิ่งหมดนะครับ พอน้ำมันวิ่งอย่างเงี้ยครับ จุดที่ ไม่มีรูขึ้นไปที่ฝา นะฮะฝาสูบนะครับ น้ำเลี้ยงที่ฝาสูบนะครับ จุดที่ไม่มีจุดขึ้นนะครับ มันก็จะวิ่งอยู่วนรอบๆนี้นะฮะ จะวิ่งอยู่วนรอบๆนี้ทำให้ในกรณีรถเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ มันค่อนข้างจะมีความร้อนที่สูงอยู่แล้วนะครับ มันก็จะมีอาการประเก็นแลบขึ้น นะครับ น้ำมันก็จะอยู่ตามนี้นะฮะ มันก็จะเกิดอาการรั่วได้ นะครับ เกิดความร้อนขึ้นได้นะฮะ ก็มันก็จะวิ่งอยู่รอบๆ ซึ่งเราตีบล็อกการ์ดไปเนี่ย สังเกตรูนะครับ ก็จะเหมือนกับประเก็นเลย นะฮะ รูก็จะเหมือนกับประเก็นเลย นะฮะ เป็นตัวที่บังคับ ให้น้ำเขาขึ้นไปที่ฝาสูบตรงประเก็นนะครับ โดยที่ไม่แวะเวียนไปหาประเก็นจุดอื่นนะครับ นะฮะเราบังคับมันนะฮะบังคับรูน้ำนะฮะ บังคับรูน้ำขึ้นไปนะครับ นะฮะสังเกตดูนะครับ เราบังคับรูน้ำขึ้นไปนะครับ ให้ตรงรูนะฮะ รูอื่นๆเนี่ย รูอื่นๆเขาก็จะไม่ขึ้นนะฮะ เราก็จะปิดไว้ อันนี้คือประโยชน์ ข้อแรกเลยนะครับ ของการตีบล็อกการ์ด 2ประโยชน์ครั้งที่2ก็คือ ในกรณี ประเก็นเราอัดฝาสูบเข้าไป ซึ่งตัวนี้น็อตฝาสูบมันมีอยู่แค่10ตัวนะครับ น็อตฝาสูบมีอยู่แค่10ตัว2 4 6 8 10 10ตัวนะฮะ ซึ่งเวลาเราอัดไปปุ๊บเนี่ย หน้าสัมผัสนะครับ ด้านล่างเนี่ยที่ไม่มีบล็อกการ์ดเนี่ย มันก็คือจะไม่เต็ม เท่ากับหน้าสัมผัสเนี่ยมีอยู่แค่เสื้อสูบตรงนี้ มีอยู่แค่ตรงเสื้อสูบนี้นะฮะ มีบริเวณปลอก มีบริเวณเสื้อรอบนอก เวลาเราอัดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะ กดไปได้ไม่เต็มหน้านะฮะ กดหน้าได้ไม่เต็มที่นะฮะ พอกดหน้าได้ไม่เต็มที่เนี่ย มันก็เลยเกิดช่องว่างนะครับ ต่างๆขึ้นในกรณีเราอัดฝาสูบว่าเป็นเหตุผลว่าทำไมประกอบไปแล้วทำไมมันถึงไม่จบนะฮะ อันนี้คือปัจจัยเลยนะครับ ข้อที่2นะฮะ ปัจจัยข้อที่2ก็คือ ทำเสริมเนื้อนะฮะ ให้ประเก็นเนี่ยมันกดได้เต็มหน้า เวลาเรากด อัดคันค่าปอนไปเนี่ย มันก็จะเต็มหน้าสัมผัส หน้าสัมผัสที่เต็มขึ้นนะฮะ อันนี้คือปัจจัยที่2ประโยชน์ขั้นที่2นะครับ ของบล็อกการ์ด แล้วมาจุดที่3ปลอกลูกสูบเนี่ยครับ Miver เนี่ย อันเนี้ยเป็นปลอกซิ่งนะครับ เป็นปลอกแต่ง ซึ่งมันจะหนากว่าเดิม ทำไมเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำปลอกหนากว่าเดิม เพราะว่า1ปลอกเขาชอบแตก นะฮะ ปลอกเขาชอบแตก ทางอู่เราก็จะมี การเสริมปลอกขึ้นนะครับ ปลอกเป็นปลอกซิ่งนะฮะ ไม่มีหลุด ไม่มีปัญหาแน่นอน ทำไปหลายคันแล้วนะฮะ แต่ในกรณีรถปลอกเดิม ที่มีปัญหาน้ำดันมาอย่างเดียว แล้วตีบล็อกการ์ดไป บล็อกการ์ดตัวนี้ครับ มันก็จะช่วยไปเติมเนื้อข้างในเสื้อสูบตรงนี้นะฮะ ข้างในนะฮะ ไปเติมนะครับ ไปเติมช่วงนี้ ทำให้ ตรงที่มันลอยๆอยู่เนี่ยครับ ส่วนมากมันจะแตกก็แตกตรงช่วงนี้นะฮะ เป็นช่วงที่มันลอยอยู่นะฮะ เวลาบูทเยอะหรืออะไรเงี้ย ปลอก1บาง2มีช่องว่างตรงนี้นะฮะ เวลาเราอัดบูทเยอะๆเนี่ย ปลอกมันก็จะแตกขึ้น เกิดการร้าวขึ้นนะครับ พอปลอกแตกเนี่ย มันก็ทำให้ปัญหาน้ำดันน้ำหายได้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะตอบโจทย์เลยว่ากันปัญหาปลอกแตกด้วยนะครับ ในกรณีบูทสูงๆนะฮะ มันก็จะมีตัวค้ำไว้ เหตุผลที่เราทำ หน้าตรงนี้ไว้เนี่ย ให้มันเต็มเนี่ย เพราะว่า ก็ป้องกัน save ปลอกตรงนี้ครับ material ข้างล่างเนี่ย มันหล่อมาจากข้างล่างอยู่แล้ว แล้วก็มีชุดเสริมความแข็งแรงจากข้างบนนะครับ มีชุดเสริมความแข็งแรงจากข้างบนด้วยนะฮะ มันก็ จะเพิ่มความแข็งแรงให้แก่ปลอกลูกสูบ เพิ่มขึ้นนะฮะ โอเค อันนี้คือประโยชน์ข้อที่3 ส่วนประโยชน์ข้อต่อไปก็คือ 1 ปลอกบล็อกการ์ดเราเนี่ยครับ สังเกตว่า มันจะมี ตาน้ำอยู่ตรงนี้นะฮะ ตาน้ำ ตรงนี้ หลายคนถามมาว่า อ้าว แล้วตาน้ำตรงนี้ไม่อุดเหรอ เห็นตัวเก่าต้องอุดทำไมต้องอุด ตรงนี้ผมตอบโจทย์เลยบล็อกการ์ดของผมนะครับ มันก็ หนาลงไปทำให้มันไปปิดรูตรงข้างล่างครับ ตรงข้างล่างนะฮะข้างล่าง ปิดรูน้ำข้างล่างไม่ให้น้ำมันผ่านขึ้นมานะฮะไม่ให้น้ำมันผ่านขึ้นมาลดความเสียหาย หรือลดความเสียหายตรงนี้เนี่ย ไปเรื่องน้ำดันเรื่องน้ำผ่านมาหาตรงนี้น้ำขึ้นฝาบางทีมันก็จะมาแลกกับตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันมีจุดค่อนข้างจะ น้อยนะฮะจุดค่อนข้างจะน้อยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราตัดปัญหาไป ประโยชน์ข้อที่4ก็คือบล็อกการ์ดเนี่ยตีลงไปปุ๊บเราจะไปปิดรูน้ำตัวนี้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเชื่อมอุดนะฮะไม่ต้องไปเสียเสื้อไม่ต้องไปเสียอะไร นะฮะ มันก็เลย เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องตีบล็อกการ์ดนะฮะ ก็ คร่าวๆนะครับผมสำหรับเครื่องตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับปะเก็นฝาสูบนะครับอันนี้เป็นปะเก็นฝาสูบเดิมนะฮะ ปะเก็นฝาสูบเดิม แต่ของทางอู่เรานะครับก็จะมีปะเก็นฝาสูบซิ่งนะครับ ปะเก็นฝาสูบซิ่งนะครับซึ่ง มันก็อาจจะหนากว่าเดิมหรือแต่ว่า ใช้วัสดุที่มันคนละแบบกันนะครับ นะฮะวัสดุที่มันคนละแบบกันก็จะแก้ป้องกันปัญหาเรื่องน้ำดันได้ 100% นะฮะ และสำหรับ ฝาสูบเราไปดูเรื่องฝาสูบนะครับเดี๋ยวพอดีน้องกำลังเช็คอยู่เลย ฝาสูบทางอู่เรานะครับก็จะ มีการอุดตาน้ำนะครับ อุดตาน้ำด้านบนนะครับที่เป็นทองเหลืองนะครับ อุดตาน้ำด้านบน ไม่ให้น้ำมันผ่านตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าให้น้ำมันวิ่งรอบๆอย่างเดียวนะครับ น้ำจะวิ่งรอบๆฝาอย่างเดียวไม่ต้องให้ผ่านจุดเล็กตัวนี้เพราะว่า ทางเสื้อสูบเราได้ ปิดรูตรงนี้ไปด้วยบล็อกการ์ดของเราแล้วนะฮะเราก็จะไม่จำเป็นต้อง ใช้ทางน้ำตรงนี้แล้วนะฮะและซึ่งทางน้ำตัวนี้มันค่อนข้างจะเดิมๆเนี่ยค่อนข้างจะรูใหญ่นะครับ รูค่อนข้างใหญ่นะครับก็เลยตัดปัญหาไปก็คือ ปิดไปเลยนะครับก็ไม่มีผลเสียแน่นอน ไม่มีผลเสียแน่นอนนะครับ ก็ คร่าวๆรายละเอียดก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ผู้ที่สนใจนะครับชุดแก้น้ำดัน 4N15 นะครับหรือเครื่องยนต์ Miver 2.4 นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในรถ New Pajero Titan ตั้งแต่ปี 2015 ยัน 2020 นะครับแล้วก็มีตัวเก่าด้วย ตัวเก่า CD56 4M40 นะฮะมีทุกบล็อกนะฮะเรามีชุดแก้น้ำดันขายนะครับจำหน่ายนะฮะ ทุกรุ่นนะฮะสำหรับ สาวกมิตซูนะฮะ ก็ท่านที่มาดูคลิปนี้เจอคลิปนี้นะครับบางทีไปเจอคลิปเก่านะฮะคลิปเก่าก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งแต่นี้ผมอัปเดตให้ใหม่นะฮะ แล้วก็อัปเดตเหตุผลว่าทำไมเราต้องใส่บล็อกการ์ดนะฮะ มันช่วยได้จริงนะฮะ แล้วก็ความเป็นไปได้พี่ก็ลองคิดตามดูนะครับว่ามันโอเคไหมสำหรับ การทำแบบนี้นะฮะ ก็ สนใจ สอบถามข้อมูลและรายละเอียดได้นะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะฮะหรือว่ารุ่นอื่นๆเราก็รับทำนะครับ ก็ ติดต่อมาทางเพจ Facebook นะครับอู่ TDN Racing Shop ศาลายานะครับ หรือ Facebook ส่วนตัวก็เป็น ดีนา Racing นะครับ เดี๋ยวจะ ขึ้นหน้าจอไว้ให้นะครับผม สำหรับชุดแก้น้ำดันนะครับราคาต่างๆนะครับ ก็ ต้องยกเครื่องลงมาทำนะครับราคาต่างๆเนี่ยก็จะไม่ได้ตายตัวนะครับลูกค้าโทรมา สอบถามดูนะครับผม ตัวนี้ยกเครื่องลงมาทำก็เริ่มต้นที่ราคาประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับแต่ว่าลูกค้าได้จบแน่นอนนะฮะต้องยกเครื่องลงมาทำเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ทำคารถนะฮะ แล้วก็ประกอบเคลียร์แลนซ์ให้ลูกค้าใหม่นะครับก็ประมาณ 20,000 กว่าบาท แต่ถ้าลูกค้ามีปัญหาเรื่องปลอกแตกหรือว่าจะทำตัวรับบูทเยอะๆปัญหาทำปลอกต่างๆเนี่ยก็เข้ามาคุยราคากันนะครับเรามีอะไหล่ครบวงจรทุกอย่างครับ สำหรับสาวกมิตซูนะฮะก็ฝากไว้เป็นทางเลือกตัวเลือกหนึ่งครับ ก็ สนใจยังไงติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 082-414-7825 นะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นความรู้ให้ ทุกๆท่านนะครับได้รู้กระจ่างนะครับกับผู้ที่ติดตามผลงานผมนะครับ แล้วก็ลูกค้าต่างประเทศต่างๆนะครับก็สามารถ เป็นตัวแทนจำหน่ายชุดบล็อกกาดชุดประเก็นแก้น้ำดันของผมได้นะฮะสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ